พูดถึงเนี่ยการตัดไม่ให้ตัดให้ เอาผ่านไหมผ่านไหมนี่กลัวเอายืนใกล้แต่ว่าถ่ายลูกจะถ่ายรูปให้เออจะถ่ายมาโดนแล้วนี่กลัวนักมวยใหม่เออหนาคน
ตำนานไทยบอกเลยตำ
ตัดให้โลกจำ นั่งลงนั่งลงกัน
บ่แล้วยักเทื่อครับทรงผม
เอากับว่าแล้วมึงก่อนว่าพ่ออยากเอาเปิดข้าง นั่งลงนั่งลงนั่งลงนี่ก็ได้
บ่
เหลียวตัวในเบี่ยง ออกไปเจ้
ล่างเลยผมมีแนวห้องนะ แล้วผมอาบน้ำมาเด้ อาบไม่บ่
อ่างอ่างกับโพสหนาจี
ไปปั๊มในรถ
นี่นี่
เอาเนาะ
ดูสิดูสิ เอ้ยงามมานั่งระบัด เอาไว้เอาไว้เพียงนี่เอาไว้เพียงเอาไว้เลย โอ้ เอาเอาไว้ที่งามครับนี่นี่ เออหันหน้าหันหน้าพี่หันเอียงมาหน้าพี่
โอ้ ประมาณมันทาเรือไป
อีแก้วเลยเอาเลยทีละหันเอียงมามึง
ผมบอกเอาออกนะ
แล้วคนที่ได้มากูสาวคนที่ต้นสัตว์มา เอ้ย งามมาคักกัน ใช่ไหม อาจารย์ว่า โอ้ ขวดเทียนครับ เนี่ยนอน โอ้ย เนี่ยนอนเนี่ยนอน อันขาดแล้วเนี่ยเจ๊ อืดเนี่ยนอน
เอามันเป็นจังซี่มันเงาเนี่ย
เจ๊ บอสเป็นแบบว่าปกก็สิละปกเจ๊อะไรอ่างขาวพี่ กูจะควรด่ามึงเนี่ยเดี๋ยวนี้เราสมผมมันงามเดียว
เขาเอา เขาไปเฮ็ดสมุนนักมวยเด้นี่
เอาก็งามเดียวเออเจ๊ลุกขึ้นลุกขึ้นมึงนี่
ส่งนี่บ่
ลุกขึ้น เออเอียขามานะพี่บัดเนี่ย ก็เนี่ยนอนมาเนี่ยนอนงามงามงาม งามจะขึ้นนักมวย เก็บเอาส่งผมไหมครับ
ต้องผม
เอาเอาสักหน่อยไหม
ต้องแค่ละ
เออ
โอ้ร้อย
แน่นอนแน่นอนงามเรียบไม่แต่เรียบร้อยดีนะ
รอ
มันนี่ไม่ได้ขึ้นนักมวยเนี่ย
เออ
แน่นอนแน่นอน เยี่ยมมาก ตรวจงานครับตรวจงานไหนมึงเนี่ย ลงลงลง ลงหน่อยนะนั่งลงลงยิมนี่นะเออ
งานฝีมือดิ
งานฝีมืองานศิลป์งานศิลป์
เออ
การการนี่มันยังเรียบร้อยนะแม่เหมือนนักมวยเลยไหม นี่สวยงามเลยบัดนี้แก้ไขไม่แล้ว แก้วแก้ว ผมเลยเอาไหมพี่เอาสักหน่อยไหม โอ้งามงามงาม เออสีน้อยจึงเรียบร้อย นี่จริงไหมโอ้ยงามมากครับวันนี้เนียนวลเนียนวลเนียนวล
รอบักครับ
สวยป้านี่ครับนี่ป้าเป็นไงผ่านไหมค่อยเหมือนนักมวยหน่อย ให้ป้าป้าให้ป้าชมป้า
ผ่านไหมครับป๋า
ป้าผ่านไหมนี่มันค่อยเหมือนนักมวยหน่อยเห็นไหม
เออดีขึ้น
สั้นหน่อย
ดีกว่าเมื่อวาน
ดีกว่าเมื่อวานนี่ไหม เออจะขึ้นนักมวย
เราเราจะอาบน้ำอะไรมันไปเตรียมเอกสารแล้วเราไป อยู่ไหนมันตึกเอาตึกไหนวะ
ตรงนี้ตรงนี้
เราไปอาบน้ำแล้วกัน
โอเคนะป้าผ่านนะ นี่มันค่อยสะอาดหูสะอาด
ไปกับกูอะไรก็ผ่านหมดเลย
อากาศมวยเบิ้งอากาศมวยเบิ้งไปเนี่ย
เราไป
นี่ต้องตีเลยแม่
ก่อนก็เลยก่อนเลย
เดี๋ยวเออโอเค เดี๋ยวถามตะวันสายมันเลยว่าทรงผมผ่านมาได้ เออ
ป๋าชวนไปไอ้นี่พี่ชวนไปเล้า
กัน
ไปโทร
อ่ะ ไปป้าป้า ป้าจัดดิกัน กันเป็นไงเอาพูดอย่างได้ไหมทรงผมมันค่อยสะอาดหูสะอาดตาหน่อย
ไอ้ตัดเนี่ย
พี่ตัดให้กันเอาไหม
เอาพักก่อนมาพักก่อน
กัน ไม่แต่พูดถึงเนี่ยการตัดไม่ให้ตัดให้ เอาผ่านไหมผ่านไหมนี่กลัวเอายืนใกล้ตะวันฉายเลยจะถ่ายรูปให้เออจะถ่ายมาโดนแล้วนี่กลัวนักมวยใหม่เออหนาคน
ตำนานไทยบอกเลยตำนานไทยเกียรติตั้งเป็นตำนานไทยนะ
หนาคนคือกันเลยวะมัน
ตำนานไทยพีเค
กันหน้าตาเหมือนกันเอามาถ่ายรูปหน่อย โอ้ยคนนั้นยิ้มเลยมันยิ้มยิ้มเห็นฟันเลยเขาว่าเป็นพี่น้อง มันอายเขินนั่นน่ะ บ้า